ทีนี้มาดูตลาดผู้ขายน้อยรายนะครับ ลักษณะของมันก็คือมีจำนวนผู้ขายนะฮะน้อยและผู้ขายเหล่านี้อาจรวมตัวกันนะครับในการกำหนดราคาสินค้า ผู้ขายแต่ละรายมีส่วนแบ่งตลาดหรือ Market Share เนี่ยมากแต่มีอำนาจในการกำหนดราคาหรือปริมาณของผู้ขายแต่ละรายมีน้อยกว่าตลาดผูกขาด เพราะ ตลาดผู้ขายน้อยรายหมายถึงแตกต่างกว่าตลาดผูกขาดนิดเดียวทริคอยู่ตรงที่ว่าผู้ขายน้อยรายเนี่ย และ ผู้ขายน้อยรายและผู้ขายเหล่านี้อาจรวมตัวกันบ้างในการกำหนดราคา นะครับ แต่ Market Share หรือส่วนแบ่งทางการตลาดของผู้ขายแต่ละส่วนเนี่ยอาจจะไม่มากเท่าผู้ผูกขาดแต่ก็พอที่จะมีอำนาจหรือพอที่จะมีผลกระทบได้เช่นยี่ปั๊วรายใหญ่อย่างนี้เป็นต้น นะฮะ สามสินค้าที่ซื้อขายในตลาดมีลักษณะคล้ายคลึงกันแต่ไม่เหมือนกันนะฮะดังนั้นการกำหนดราคาสินค้า จะต้องขึ้น ของผู้ขายในแต่ละรายเนี่ยจะมีผลกระทบกับผู้ขายรายอื่นด้วย นะฮะ ผู้ขายมักจะไม่ลดราคาแข่งขันกันเพราะการแข่งขันการลดราคาสินค้าจะทำให้เกิดการทำลายดุลยภาพในภาพรวมของตลาด เพราะฉะนั้นการดั้มราคาเราเรียกว่ากลยุทธ์อันนี้ก็คือการดั้มราคาหรือการทุ่มตลาด นะภาษาของเขาคือการทุ่มตลาดเนี่ย ในตลาดผู้ขายน้อยรายเนี่ยเราจะไม่นิยมใช้ในเรื่องของการทุ่มตลาดนะฮะ สาเหตุที่ไม่มีการแข่งขันกันด้านราคาเมื่อกี้เมื่อสักครู่นะฮะก็คือว่าการลดราคาเนี่ยจะทำให้ผู้ผลิตรายอื่นเนี่ยขาย ราคาได้ง่ายทำให้ปริมาณการขายไม่เพิ่มขึ้นตามสถานการณ์คือตามการพยากรณ์ การใช้วิธีการปรับปรุงคุณภาพสินค้า นะฮะเป็นวิธีที่จะทำได้ยากและใช้เวลานาน นะฮะผู้ผลิตในตลาดมักมีเงินทุนมากจึงสามารถที่จะลงทุนโฆษณาและพัฒนา คุณภาพสินค้าได้นะฮะ คือไม่จำเป็นต้องเอาราคามาลดแข่งกันเราไปพัฒนาหรือโฆษณาให้คนมาซื้อได้นะครับสำหรับตลาดผู้ขายน้อยรายเนี่ย ก็ คือถ้าจะใช้หลักทฤษฎีเนี่ยเราสามารถใช้หลักทฤษฎีของตลาดผูกขาดมาใช้ได้ แต่เราจะต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าในการแข่งขันกับตลาดผู้ขายน้อยรายเนี่ย มันจะแข่งขันยากกว่าตรงที่ว่า Market Share ของเราไม่พอ แต่ก็พอมีกำไรได้อยู่บ้างนะฮะเราสามารถดึงตลาดผูกขาดเนี่ยมาใช้ตรงนี้ได้แล้วทีนี้มาดูตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดนะฮะ โดยมากก็คือมีผู้ขายจำนวนมากไม่มีการกีดกันผู้ที่จะเข้ามาใหม่นะฮะ สินค้าของผู้ผลิตมีความแตกต่างกันโดยอาจจะแตกต่างกันทั้งรูปลักษณ์ของตัวสินค้าเองนะครับหรือการแตกต่างในความรู้สึกของผู้บริโภคซึ่งเป็นผลมาจากการโฆษณาการบรรจุหีบห่อการบริการและรวมไปถึงคุณภาพของสินค้าด้วยนะครับทีนี้มาดูการกำหนดนะฮะราคา และปริมาณการผลิตในระยะสั้นของตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดนะครับโดยที่เส้น MC จะต้องเท่ากับเส้น MR นะฮะก็ กรณีอย่างนี้คล้ายๆกับ ตลาดผูกขาดเหมือนกัน คือทั้งตลาดผู้ขายน้อยรายกับกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดเนี่ย มันมีความคล้ายกันเพียงแต่ว่า Market Share แล้วก็การยอมรับในส่วนของกำไรเนี่ยมันจะมากหรือน้อยอยู่ที่ขนาดของธุรกิจของท่านเองนะฮะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นต้นทุนหรือรายรับเนี่ยก็ยังคงใช้หลักการและทฤษฎีเดียวกับการผูกขาดเลย นะฮะการผูกขาดเพียงแต่ว่าจะอยู่ในช่วงไหนที่ท่านรับได้ไหมเท่านั้นเองนะฮะก็เหมือนกันนะฮะเส้นนี้ก็เป็นเส้นต้นทุนแล้วก็รายรับเหมือนกันนะฮะ จะทำให้ดูสรุปเลยนะครับว่าในระยะสั้นเนี่ยผู้ผลิตมีโอกาสได้รับทั้งกำไรเกินปกติ กำไรปกติ แล้วก็ขาดทุน นะฮะในเรื่องของการขาดทุน แต่อย่างไรก็ดีทั้งตลาด ในตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์เนี่ยเรามักจะเจอ การทำกำไรซะมากกว่า นะฮะแต่อย่างไรก็ดีเราก็มีส่วนขาดทุนอยู่บ้างก็คือขาดทุนในที่นี้อาจจะขาดทุนในเรื่องของทรัพยากรที่รัฐบาลเนี่ยให้แล้วมีราคาที่เพิ่มขึ้นจนเราอาจจะไม่สามารถที่จะควบคุมหรือกำหนดปริมาณในการใช้หรือควบคุมหรือกำหนด ต้นทุนได้อย่างดีเท่านั้นเองนะฮะ การกำหนดราคาและ ปริมาณการผลิตในระยะยาวคล้ายๆกันเลยเห็นไหมฮะแต่ จะมีตรงนี้ฮะมากกว่า ตัว MR คือ รายรับต่อหน่วยสุดท้ายนะฮะโดยที่ เรา รายได้ของเรามาจากไหนจากตรงนี้นะฮะจุด A แต่การผลิตของเราเนี่ยยังคงอยู่จุด E เหมือนกันก็เป็นส่วนต่างที่ได้จะสังเกตว่าภาพที่นำมาเสนอเนี่ยมันจะเป็นภาพที่มีความคล้ายๆกันของ เส้น ต้นทุน ที่อยู่ในการตลาดแบบระยะยาว ซึ่งตรงนี้ผู้ผลิตสามารถที่จะ ประยุกต์ใช้ได้ คือจะพูดว่าในการผลิต คือจริงๆแล้วตลาดเนี่ย แข่งขันสมบูรณ์เนี่ยมันอาจจะเจอน้อยมาก เราจะเจอตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์ซะมากกว่า เพียงแต่ว่าเราเนี่ยจะรู้ตัวเองได้ยังไงว่าเราอยู่ตรงไหน เราก็จะต้องดูว่าในธุรกิจอาหารของเราเนี่ยการที่เราจะปล่อยหรือเรากระโดดลงไปทุ่มในตลาดของสินค้าเราเนี่ยเรามี แนวคิด หรือนโยบายหรือ policy ในการทำกำไรอย่างไรนะฮะในระยะยาวเนี่ยผู้ผลิตจะได้รับเพียงกำไรปกติเท่านั้น เนื่องจากคุณสมบัติของการเข้าออกได้อย่างเสรีของผู้ผลิตในตลาดนะฮะตรงนี้เป็นส่วนที่บอกให้เรารู้ได้เลยว่าการที่เรา มี เขาเรียกว่าการปล่อยให้คนอื่นเข้ามาหรือออกไปในเรื่องของตลาด คือยิ่งในธุรกิจอาหารเนี่ยเราก็จะเจอบ่อย เพราะว่า ในธุรกิจอาหารเนี่ยเราก็มักจะเป็นผู้ขายน้อยราย ซะมากกว่า เพราะว่าเรารู้นี่ว่าผู้ขายเนี่ยนับได้นับจำนวนได้ แล้วก็สามารถที่จะตอบได้ว่ายังไง เพราะฉะนั้นในผู้ขายน้อยรายเนี่ยแน่นอนล่ะ สินค้าบางประเภทย่อมมีความแตกต่างกัน ผู้ผลิตหรือผู้ขายเนี่ยสามารถที่จะใช้กลวิธีหรือกลเม็ดของต้นทุน ได้ แต่อย่างไรก็ดีเราจะต้องคำนึงถึงระยะการผลิตของเราด้วย โดยพูดเสมอว่า ถ้าระยะสั้นเนี่ยเราต้องควบคุมปัจจัยผันแปร แต่ถ้าระยะยาวเนี่ยเราจะต้องควบคุมในเรื่องของความประหยัดต่อขนาด ต้องผลิตให้ได้ถึงการประหยัดต่อขนาด มันถึงจะเป็นสิ่งที่ ธุรกิจเนี่ยได้กำไร สูงที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้น ในลักษณะของตลาด เพื่อการประกอบธุรกิจอาหารเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยวันนี้เราก็จะได้รู้แล้วว่า การที่เราจะกระโดดลงไปเจอกับคู่แข่งเนี่ยเรามีลักษณะหรือมีสาระสำคัญอย่างไร อะไรที่ทำให้เป็นตัวกำหนดได้ว่าอ๋อเราคือสินค้าลักษณะแบบนี้อ๋อเราคือตัวแก้ลักษณะแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราสามารถบอกได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยรายการเศรษฐศาสตร์เพื่อประกอบธุรกิจอาหารเนี่ยก็จะมาบอกท่านให้รู้ว่าการที่เราจะลงไปแข่งขันในตลาด ใดก็แล้วแต่ไม่ว่าจะแข่งขันสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์เนี่ยเราจะต้องดูด้วยว่า 1 กำลังเรามีแค่ไหน 2 เราอยู่ในตลาดประเภทอะไร แล้วท่านก็จะสามารถบริหารจัดการได้ โดยนำความรู้เหล่านี้ไปประยุกต์ใช้ตาม policy หรือไปประกอบกัน แต่อย่าลืมนะคะว่าเราต้องศึกษาในส่วนของต้นทุนกำไรรายรับรายจ่ายควบคู่กันไปด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับรายการเศรษฐศาสตร์เพื่อประกอบธุรกิจอาหารในวันนี้นะครับ ก็ต้อง ลาท่านผู้ชมไปก่อนในวันนี้นะครับ คราวหน้าเรายังมีหลักการแล้วก็ทฤษฎีทางด้านเศรษฐศาสตร์เข้ามาเพื่อที่จะนำมาประยุกต์ แล้วก็นำมาให้ท่านเนี่ยไปเป็นแนวทางในการใช้ แล้วก็นำไปเป็น องค์ประกอบในการกำหนดนโยบายต่างๆของท่านในเรื่องของการทำธุรกิจเพื่ออาหารของเราต่อไปนะครับ และในวันนี้หมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่ในคราวหน้า สวัสดีครับ